ล่าสุดเรือบรรทุกก๊าซ แอล เอ็น จี ของกาตาร์ประเทศส่งก๊าซอันดับ สาม ก็เปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ และความเคลื่อนไหวเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดพลังงานโลกมากแค่ไหน ติดตามกับคุณนริศรา คินิมานครับ
ช่องแคบบารามันดับเป็นเส้นทางที่เรือสินค้าจะต้องผ่านเพื่อไปยังคลองสุเอซมุ่งหน้าสู่ยุโรป นอกจากเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญคิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลก และ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของการขนส่งก๊าซธรรมชาติเหลว ที่นี่ยังเป็นหนึ่งในพื้นที่การขนส่งที่อันตรายที่สุดในโลกเช่นกันค่ะ เมื่อทะเลแดงกลายเป็นสนามรบของกบฏฮูตี ยิ่งโดยเฉพาะหลังสหรัฐและสหราชอาณาจักรเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทำให้ฮูตียกระดับโจมตีเรือพาณิชย์ เรือหลายลำตัดสินใจงดหรือว่าเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ ซึ่งอาจส่งผลต่อต้นทุนภาคการขนส่งที่เพิ่มสูงขึ้น เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน อย่างเช่นประเทศกาตาร์ ซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ แอล เอ็น จี รายใหญ่ของโลก หากกาตาร์ต้องการส่งก๊าซไปยังยุโรป เส้นทางที่ใกล้ที่สุดคือผ่านอ่าวเอเดน เข้าช่องแคบบารามันดับ ผ่านทะเลแดง คลองสุเอซ เข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่การโจมตีของกลุ่มฮูตีในพื้นที่ทะเลแดง ทำให้กาตาร์ต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ อ้อมมาทางแหลมกู๊ดโฮปแอฟริกา ซึ่งมีระยะทางที่ไกลกว่า จากใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วัน เป็น สิบเอ็ด วัน รวมไปกับ ยี่สิบสอง วันถือว่าเพิ่มขึ้นเท่าตัว ทะเลแดงยังถือเป็นเส้นทางจากเอเชียสู่ยุโรป มีเรือสินค้าคอนเทนเนอร์ที่ผ่านเส้นทางนี้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากส่งสินค้าจากไทยไปยุโรปที่เป็นตลาดการค้าอันดับสามผ่านทางเรือ จากที่ใช้เวลาประมาณ สามสิบสี่ วัน ในเส้นทางทะเลแดง เมื่อเปลี่ยนเส้นทางไปทางแอฟริกาอาจเพิ่มเป็น สี่สิบสาม วัน นั่นหมายความว่าอาจมีผลต่อภาคการส่งออกของไทย
ในส่วนที่ผลกระทบกับไทยในขณะนี้ก็คือพูดง่ายนะครับความไม่แน่นอนในเรื่องของราคาพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเรื่องของแก๊สอันที่หนึ่งสองเรื่องของ supply chain นะครับที่จะถูกกระทบกับเราสามต้นทุนทางด้านโลจิสติกสูงขึ้นครับนะครับในอันนี้ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งที่จะถูกกระทบนะครับและจะไม่ต้องพูดถึงผลกระทบจากที่เราส่งนะครับสินค้าหรืออะไรต่างๆในบริเวณไปอย่างนี้ก็คือมีความแน่ไม่แน่นอนสูง
แม้คลองสุเอซจะเป็นหนึ่งในหลอดเลือดแดงที่สำคัญที่สุดของการค้าน้ำมันทั่วโลก น้ำมัน แปด ล้านบาร์เรลต่อวัน คิดเป็น เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หรือก๊าซ แอล เอ็น จี คิดเป็น สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนักวิเคราะห์มองว่าอาจส่งผลไม่มาก
เป็นบริเวณซึ่ง ทั้งรัสเซียเรื่องแก๊สนะรัสเซียแล้วก็ทางด้านของยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์กับอีกส่วนหนึ่งที่มีบทบาทอยู่ในนี้กับสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้าดูสรุปจากผลตรงนี้นะครับก็บอกได้ว่าถ้าสถานการณ์มันยังเป็นการต่อสู้แบบนี้แล้วก็ยังเป็นการต่อสู้ระหุติซึ่งยังไม่จบขนาดนี้ผลกระทบต่อด้านของน้ำมันต่ออะไรเนี่ยก็อย่างที่เห็นขึ้นมาไม่มากนักครับผลกระทบที่เราดูตรงนี้กระทบบางส่วนครับนะครับแต่ไม่มากนักนะครับถ้าขยายวงอาจจะสูงขึ้นมานิดนึง
ยังมีเรือหลายสัญชาติที่ยังคงใช้เส้นทางเดิมอยู่ โดยหนึ่งในวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเรือที่จะเดินทางผ่าน คือการพึ่งพาความช่วยเหลือจากกองทัพพันธมิตร ภาพนี้ถูกเปิดเผยจากกองทัพอิสราเอลเหนือทะเลแดงให้เห็นถึงเป้าหมายของกลุ่มฮูตีก่อนถูกกองทัพอิสราเอลยิงตก การตอบโต้ทางทหารที่เข้มแข็งกว่าอาจสามารถช่วยได้เพียงชั่วคราว แต่นั่นอาจทำให้สถานการณ์ขยายวง มาตรการทางการทูตและการเจรจาต่อรองโดยซาอุดิอาระเบียที่เป็นหุ้นส่วนสำคัญของสหรัฐในตะวันออกกลาง จึงถูกมองในตอนนี้ว่าอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด นริศรา คินิมาน ไทยพีบีเอส รายงาน